อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้ว สมเด็จจิ๋วหลวงพ่อจ้อยนะครับ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงแป๊บ อ่า แป๊บนึงนะ ซูมให้มันแบบเออภาพไม่แตกมากนะ นี่สมเด็จ เมตตานะ โอ้เมตตาวาสนาเออเมตตา ผงวาสนาฝังตะกรุดนะโอ้โหชื่อนี่ ดีเลยปั๊มเองที่วัดด้วยนี่ก็คือ อ่ะนี่ พ่อจ้อยด้านหลังมันรูปหลวงพ่อจ้อยนะครับข้างหน้านี่มีเกศาด้วยโหสวยงาม นะฮะ ผู้หญิงเช่าได้ผู้ชายเช่าได้นะประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะอ่าหนึ่งข้อนิ้วผู้หญิงเช่าได้ผู้ชายเช่าได้เลยหลักร้อยเช่นเดิมครับหลักร้อยเช่นเดิมนะ ง่ายๆอ่าง่ายๆนะ อ่าง่ายๆนะครับเนี่ยแชทอ่าติดต่อได้ทาง อืม อ่านี่ครับ อ่า วิธีการติดต่อนะก็ก็นี่ใครชอบก็ทักเข้ามาได้ เพิ่มเติม นี่กดเพิ่มเติมที่วิดีโอนะแล้วก็จะขึ้นลิงก์ อ่าพาไปดูสินค้าอ่ะกดเข้าไปดูปุ๊บมันก็จะมีสินค้าปุ๊บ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 นี่ใช่ไหม อ่ะแล้วหรือว่าคลิกลิ้งค์เพิ่มเพื่อน อ่าเราก็เปิดไลน์เนี่ยเปิดไลน์มันก็จะไปที่หน้าเพื่อนเลยง่ายๆนะ เฟสบุค อ่า เฟสบุค อ่ะไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันมันมันขึ้นช้าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูเนี่ยคือคนทักมาหาผมสองเดือนแล้วมันยังไม่แจ้งเตือนเลย <laughs> เออไม่รู้มันเป็นไรนะ โอเค นะฮะ สำหรับตรงนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมครับ นี่สวยเลยพระคากล่องกำมะหยี่เหลืองนะ สวยนะครับ มี เนี่ย ปั๊มที่วัดด้วยหาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งรายละเอียดอีกทีหนึ่งฮะ นี่ อ่า นี่มีเกษาด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ